วันนี้จะมาแนะนำการจัดดอกไม้ในทรงกลมนะคะ อุปกรณ์นะคะ ก็จะมี อันนี้ ตาข่ายพลาสติก อันนี้กระดาษสานะคะ แล้วก็มีโบ กรรไกร โอเอซิส อันนี้ไม้เสียบลูกชิ้นนะคะ แล้วก็อันนี้ลวด ลวดขดกลมนะคะ แล้วก็อันนี้เทปใสค่ะ แล้วก็ดอกไม้ที่เราจะใช้ วันนี้ตัวเอกก็คือดอกกุหลาบนะคะ ของนะคะ เราก็นำดอกกุหลาบดอกไม้นะคะ มาตัดแต่งกิ่งให้สวยงามโดยใช้กรรไกรนะคะ แรกนะคะ เราต้องนำโอเอซิสนะคะ ไปแช่น้ำให้ชุ่มนะคะ อันนี้คือเราแช่มาสำเร็จแล้วค่ะ เราก็นำกระดาษสานะคะ แผ่นแบบนี้นะคะ มาตัดเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสแต่ละด้านนะคะ ตัดให้ได้สิบนิ้วเท่าๆกันนะคะ ทุกด้านนะคะ หลังจากตัดเสร็จนะคะ เราก็อันนี้คือตัดมาสำเร็จแล้วก็จะได้เป็นลักษณะแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็พับกระดาษสาสี่ทบให้สวยงามนะคะ พับเป็นสี่ทบนะคะ แล้วก็ ค่ะ ทีนี้เราก็ตัดกระดาษสานะคะ ตามรูปที่มีรอยปะนะคะ ก็จะได้กระดาษสาตามรูปเมื่อกางออกนะคะ ค่ะ เราจะได้รูปตามแบบนี้นะคะ เราจะทำอย่างนี้ทั้งหมดแปดชิ้นนะคะ นำกระดาษนะคะที่เราได้นะคะ มาพันกับไม้เสียบลูกชิ้น โดยใช้สกอตเทปเป็นตัวพันค่ะ จัดรูปแบบให้สวยงามนะคะ อย่างตัวอย่างค่ะ เราจะใช้สกอตเทปเป็นตัวพันนะคะ เสร็จแล้วเราจะได้เป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ คือนี่ที่เราคือเราใช้สกอตเทปพันนะคะ ลำดับต่อไปนะคะ เราก็ต้องนำตาข่ายที่เราเตรียมไว้นะคะ มาตัดเหมือนกระดาษสาเมื่อกี้ค่ะ ตัดเป็นสี่เหลี่ยมด้านละสิบนิ้วเท่าๆกันเหมือนกันนะคะ ตัดเสร็จแล้วเราจะได้ออกมาเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ
หลังจากนั้นนะคะเราก็จับจีบสองอันสี่มุมเข้าด้วยกันนะคะแล้วก็ให้มันโป่ง ลักษณะแบบนี้นะคะแล้วก็ใช้ไม้เสียบลูกชิ้นนะคะเป็นตัวยึดฐานในการทำด้ามก็คือเข้าไปด้านนี้ ใช้สกอตเทปเป็นตัวพันเหมือนเดิมนะคะ และลักษณะที่ได้ก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้ นะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะนำโอเอซิสนะคะชุบน้ำที่เราชุบน้ำไว้แล้วนะคะมา ตั้งเป็นฐานแล้วก็ปักด้วยกุหลาบนะคะ ดูความสูงพอประมาณนะคะ ปักเข้าไปนี้เราจะทำช่อกลมนะคะ ดอกกุหลาบแล้วแต่เราจะเลือกสีชอบสีไหนก็เลือกได้เลยนะคะ ปักให้สวยพอประมาณ ก่อนนะคะ หลังจากที่เราปักกุหลาบแล้วนะคะก็จะได้ลักษณะนี้นะคะจัดให้มันเป็นพุ่มกลมนะคะ ให้เรียงให้สวยงามนะคะหลังจากนั้นเราก็ใช้ดอกไม้ที่มีอยู่ตกแต่งเข้าไป แซมกับกุหลาบที่เรามีอยู่นะคะตามความเหมาะสม จะใช้เป็นดอกอะไรก็ได้นะคะ เอ่ออันที่หยิบมาก็คือเป็นดอกคัตเตอร์นะคะ สอดแทรกเข้าไป เราเสริมด้วยนะคะอันนี้เป็นดอกกระดุมเขียวนะคะเสริมเข้าไปหลังจากที่เราปักดอกเอ่อคัตเตอร์เสร็จแล้วนะคะแล้วก็เสริมเข้าไป จับยกช่อให้สวยงามนะคะ ตามด้วย อันนี้ดอกมัมนะคะ มัมขาว ใส่เข้าไป หลังจากเราใส่ดอกไม้นะคะ ตกแต่งเสร็จเรียบร้อย เราก็เอาใบไม้ที่เรามี อันนี้เขาเรียกว่าใบเฟิร์นนะคะ เอามาจัดเพิ่มเติม ใส่เข้าไป เรานำถุงพลาสติกนะคะ ที่มีที่เราเตรียมไว้นะคะ มาห่อโอเอซิสไว้ เพื่อป้องกันน้ำซึมนะคะ ออกมา แล้วก็ใช้สกอตเทปนะคะ เป็นตัวยึด พันไว้ นะคะ เราก็จะเอา กระดาษสาที่เราตัดอยู่มาประกอบเสริมเข้าไปนะคะ นี่นะคะ เสริมเข้าไปให้เป็นชั้นพุ่มกลมนะคะ ไล่ไปเรื่อยๆจนครบรอบ หลังจากนั้นนะคะ เราก็เอาตะข่ายพลาสติกนะคะ เสริมทับไปกับกระดาษสาที่เรา พันไว้ตั้งแต่รอบแรกนะคะ วนไปรอบๆเหมือนเดิม จัดทรงให้ได้รูปสวยงามนะคะ ยึดด้วยสกอตเทปเหมือนเดิมนะคะ พันไปเรื่อยๆ
นะคะ เราจะได้ออกมาลักษณะอย่างนี้นะคะ
หลังจากนั้นนะคะเราก็นำกระดาษสานะคะ กะประมาณด้ามของช่อดอกไม้นะคะเพื่อจะพัน ปิด ที่ก้านของดอกไม้ นะคะ โดยใช้ ลวดสีนะคะเป็นตัวยึด พันไปที่ให้รอบนะคะอย่าให้เห็นก้านที่เราพันเป็นไม้เสียบลูกชิ้นนะคะโผล่ออกมา ปิดไปเรื่อยๆนะคะ หลังจากนั้นนะคะเราก็เอาโบนะคะติด ไปที่ ตัวของ ข้างล่างนี้นะคะ ให้สวยงาม เอาให้แน่นๆนะคะ เราก็ได้จะเราก็จะได้ช่อดอกไม้นะคะที่มีสี นะคะลักษณะ